โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Circus Delight นะครับไป รอบนี้มีเข้ามาที่ 2,000 นะครับ bet แรกนี้ผมจะเริ่ม bet 50 ไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ วันนี้ประกาศผลแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับ วันนี้ก็อาจจะเข้าไปสุ่มแจกดึกหน่อยนะครับ มาลุยต่อเลยครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชม เจอของฟรี bet 50นะครับ โอเคสวย หมุนฟรี8รอบนะครับ ตรงกลางแล้วกันท่านผู้ชม ได้แค่คูณ2นะครับ มาลองดูซิว่าจะแตกดีหรือเปล่านะ ได้ลุ้นเข้าฟรีไวแบบนี้นะครับ มาตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ UEA8 นะครับ ใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางเว็บเขาก็จะมีเป็นกิจกรรมหมุนวงล้อลุ้นรับเครดิตฟรีให้ทุกวันนะครับ ใครที่สนใจหรือว่าชอบเป็นโปรโมชั่นนะครับ ขอแนะนำเป็นค่ายนี้เลยนะครับ ก็เข้าไปตามกันได้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมได้มาที่ 2,500 นะ มาเดี๋ยวขอเพิ่ม bet แล้วกัน จัดไปครับ bet 100นะครับ มาจัดหน่อยเพื่อน มาเปล่า จะมาหรือเปล่า ตอนนี้บอกเลยว่าลุ้นเข้าฟรีเกมอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็คือข้างนอกมันแตกไม่ค่อยเยอะนะคุณผู้ชม มาเดี๋ยวขอใส่ auto สัก 30 รอบแล้วกัน ไปลุยเลยครับผม ดูซิว่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นหรือเปล่านะครับ อ้าวแล้วไงเรียบร้อย ไปจัดไปครับท่านผู้ชม โอ้โห แม่งกดเองแม่งไม่ลงว่ะ เป็นร้อยนะ โอเค หมุนฟรี8รอบนะครับ ขอหนักๆเพื่อน วิโอ้โหแม่งได้ว่ะมาหมุนฟรี8รอบคูณ12นะฮะท่านผู้ชม โอเคสวย รอบนี้ได้มาที่ 4,800 นะครับ มาลุยต่อเลยนะครับ ยังเหลือหมุนฟรี7รอบนะครับ รู้สึกว่า bet 100รอบนี้จะขึ้นมาเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ผมว่ารอบนี้ถ้ามันแตกมีโอกาสที่จะได้เยอะอยู่นะครับ เพราะว่ามันคูณตั้ง12นะ มา4รอบสุดท้ายนะครับ แตกหมื่นให้ชื่นใจหน่อยเพื่อน ยังไงครับ ดอกนี้ super mega win นะฮะท่านผู้ชมได้มาที่ 6,200 นะ บอกเลยว่ารอบนี้ยังไงก็กำไรแน่นอนนะครับ ไปรอบสุดท้ายนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมรอบนี้ได้มาที่ 15,000 นะครับ โอ้โห auto ยังเหลือประมาณ 25 รอบนะครับ ผมว่า พอเลยแล้วกัน <laughs> ไปต่อเดี๋ยวมันจะโลภนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่รอดนะ โอเคครับท่านผู้ชมใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ